โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เพลงเลือดเสรี บูชานักรบ จับฉลากได้เพลง ดอกไม้ของชาติค่ะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เพลงบังคับ เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงเลือดเสรี เพลงบูชานักรบ เพลงจับฉลาก เพลงดอกไม้ของชาติ
น้องรักรักบูชาพี่ ที่มันคงที่มันคงกล้า เป็นนักสู้ เชี่ยวชาญสมศักดิ์ชาตินักรบ น้องรักรักบูชาพี่ ที่มานะที่มานะอดทนหนักแสนหนัก พี่ผจญเกียรติพี่ผจญจบ น้องรักรักบูชาพี่ ที่ขยันที่ขยันติดตามตามมันสร้างมันทานคำทุกบาทคำทุกบาทมันตรง น้องรักรักบูชาพี่ ที่รักชาติที่รักชาติที่ชีวิตเลือดเนื้อพี่พี่อุทิศชาติยงอยู่ยงอยู่ภูมิภพ นาฏศิลป์ชี้ชาติไทยนำถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำมาทุกสิ่งสร้างงานสร้างชาติด้วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำเตี้ยวงคอนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยนำถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำมาทุกสิ่งสร้างงานสร้างชาติด้วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏลายรำ
ครับและขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สิบสอง ทีมของระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก นะครับ